สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV ครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง Shopeefood นะครับ Shopeefood ที่วิ่ง วันนี้เป็นวันแรก <laughs> ไม่ใช่ว่าเปิดตัววันแรกนะ ผมวิ่งเป็นวันแรกวันนี้ วันอาทิตย์นะครับ เมื่อตอนบ่ายนี้เอง เดี๋ยว อัดปุ๊บ อัพเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งเรื่องหน้าจอของ Shopeefood ให้ดูกำลังตัดอยู่ นะครับ ความรู้สึกแรกในการที่รับงาน Shopeefood คือ เหมือนกับไปวิ่ง Grab Car เหมือนตอนที่รับคนอะ คือเราเปิดออโต้เลย คือผมจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า เรายอมรับในสิ่งที่เรากำลังวิ่งอยู่ ออโต้เท่านั้นที่เราจะได้งานเราจะไม่เลือก ได้อะไรมาไปรับหมด วันนี้ไปรับ 5 โลก็ไปมาแล้ว น่าจะผิดพลาด ด้วยระบบ GPS แล้วมันค้างอยู่ตรงณจุดหนึ่ง แล้วมันทำให้แบบ ไปใกล้กับ Big C กม2รามอินทราแล้วมันเด้ง ผมวิ่งมาถึงโลตัสหลักสี่แล้วอะ มันยังกลับไปเด้งไปนู่น แต่ก็ด้วยยอมรับของมัน ขนาดผมเปิดหน้าจอไว้ตลอดแล้วนะ เราห้อยคอไว้ มันก็ยังเด้งกลับไปนู่น ก็ไม่เป็นไรยอมรับ เราก็วิ่งไปรับแค่นี้ เพราะรถมันไม่ติดมาก วิ่งแป๊บเดียว โทรไปถามเขาก่อน ความรู้สึกรับครั้งแรกเป็นไง ก็โอเคนะ เพราะว่ามันเริ่มต้นที่ 40 บาท ถามว่า 40 บาทเนี่ย มันวิ่งได้ 4 โลก็เจอมาแล้วนะ 41 บาทเอง ก็ มันยังไม่เก็บค่าธรรมเนียมก็ตกกิโลละ10 บาท ผมว่ามันก็โอเค นะครับ ความรู้สึกผมมองว่าถ้ามันไม่ได้เหนือว่าฝ่าแรงนะ ก็ไปรับไปส่งไม่ได้คิดอะไรมากเลย เพราะว่า มีความรู้สึกว่าเราต้นมันเพิ่งเริ่มอะเนาะ เราก็ต้องเข้าใจระบบมันก่อน เพราะว่ามันไม่มีอะไร perfect ตั้งแต่ เปิดตัวหรอกแน่นอน เพราะว่าเราวิ่งโรบินฮูดมาก่อน แล้วผมก็วิ่ง Grab Car มาก่อน ซึ่งถ้าตกกิโล10 บาท Grab Car ผมก็ตกกิโล10 บาท มันเลยทำให้ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาอะไรมากมาย เพราะว่า Grab Car รถยนต์ใหญ่แม่งกิโล10 บาท ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์ วันละเติมน้ำมันวันละ100แม่งกิโล10 บาทแม่งโคตรคุ้มเลย นะครับ วันนี้วิ่งไป6งาน ยอด เงิน294 บาท แต่การรับงาน Shopeefood ไม่ยาก ถ้าคุณเปิดออโต้ผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น จะโดดก็โดด โดดกูก็ไปรับถ้าไม่ได้ซีเรียสมาก 290 บาท 6 งาน มีงานหนึ่ง83 บาท รับจากวัชรพลไปส่งนวมินทร์42 9 กิโลเกือบ10 โล ก็ยังคุ้มอยู่นะ ตกประมาณ 8 บาทนิดๆมันก็ยังคุ้มอยู่แล้วแบบวิ่งสบายๆ รับงาน Shopeefood มาแล้วเนี่ย คือไม่รู้ดูยังไงว่าร้านมันรับงานหรือยัง คือวันแรกๆพวกคนผมไม่ได้วิ่งตั้งแต่แรกอะเนาะ ดูไม่ออกว่าร้านมันรับงานหรือยัง แต่คือมันเด้งมาปุ๊บเนี่ยเราก็แบบ รับยังวะ ใช่ปะแล้วบางทีไปถึงร้านเราก็ถามว่าพี่แล้วผมต้องบอกเลขไหนข้างบนหรือข้างล่างเพราะมันจะมีแลกแฮชแท็กข้างบนกับแลกเลขออเดอร์ข้างล่างที่แม่งยาวๆส่วนมากร้านก็จะบอก ให้บอกเลขข้างบนละกันแล้วบอกว่า Shopeefood แล้วก็ลองทวนรายการอาหาร ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็อย่าลืมดูแท็บ ว่าเราต้องเก็บเงินกับลูกค้าหรือเปล่า เพราะว่ามันเล็กมากนะครับแต่ส่วนมากแล้วถ้าเป็นร้านพวกร้านตามห้างเนี่ยจะไม่ค่อยเก็บเงินหรอกเพราะว่าลูกค้าจะจ่ายผ่าน ShopeePay ทั้งหมด นะครับ งานเยอะไหม พอสมควรเพราะว่าทีแรกผมออนอยู่ที่คอนโดไม่มีงานก็เลยวิ่งไปโลตัสหลักสี่ เพราะว่าผมก็คิดว่าไอ้ตรงปั๊มเชลอะที่มันมีแมคโดนัลด์มันน่าจะมีคนเรียกแต่ดันไม่มีคนเรียกเซ็นทรัล รามอินทราก็ดันไม่มีคนเรียกก็เลยต้องไปเติมน้ำมัน ปั๊มปตท.ตรง พหล59ก็เลยวนไปจอดหน้าโลตัสแป๊บเดียวเด้งเลยแม็ก ไปส่งลาดปลาเค้าแล้วก็ ใส่หูฟังไม่ได้ติด ไอ้นี่ตรงนี้นะฟังอย่างเดียวว่า Shopeefood มันจะบอกว่าเสียงเตือนงานเข้าอ่ะไม่ว่า Shopee ออเดอร์มาแล้ว Shopee ออเดอร์มาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วผมก็จะชิดซ้ายจอดรถ แล้วก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดู จะไม่ได้มองตลอดเวลาฟังแต่เสียงเดียวเพราะว่าผมรับ auto ผมไม่ได้สนใจอะไรถูกป่ะมีงานมาก็ไป จะกี่สิบบาทก็ไป งานเงียบไหมบางช่วงเงียบนะก็ต้องหาจับจุดนิดนึงว่าเราควรไปนั่งไหนถ้าปัจจุบันนี้เท่าที่จับจุดได้ก็คือว่าอาจจะต้องไปใกล้ชิดห้าง พวกอะไรอ่ะ อินทนิน มิสเตอร์โดนัท หรือพิซซ่าหรืออะไรพวกเนี้ยเท่าที่รับงานวันนี้หลายๆร้านนั้นน่าจะเข้าใจ ออเดอร์ของ Shopeefood แหละเพราะว่าไปถึงปุ๊บเขาก็เตรียมอาหารไว้ได้เลยเตรียมของไว้ให้เลยสำหรับหา ออเดอร์ในห้างทั้งหลายไม่ค่อยมีปัญหาออเดอร์ตามร้านทั่วไปยังไม่ได้นะปัจจุบันนี้6งานที่รับไปวันนี้ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าก็โอเค ไม่ได้ ก็ระบบมันก็โอเคเนี่ย ก็ใช้ได้ใช้ได้หลังจาก ผ่านไป1อาทิตย์ที่ผมมาวิ่งก็ถือว่าโอเควันนี้6งาน294บาทบวก incentive อีก40บาทก็เป็น300เท่าไหร่24บาทประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ334 3ชั่วโมงเริ่มประมาณบ่ายโมง ถึง4โมงกลับบ้านพอดีทำธุระ นะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังก็ลองวิ่งดูนะสนุกดีเพราะว่า ความรู้สึกที่ต้องมานั่งกดงาน LINE MAN ตึงๆๆหรือโรบินฮูดนั่งจ้องว่าจะ ไม่มีงานใช่ไหม ก็วิ่งชิดซ้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ Shopeefood ดังก็ชิดซ้ายหาข้างทางจอด แล้วก็ไปที่ไหนก็ไปรับจบ ไม่ต้องมานั่งเพ่งนู่นนี่นั่น หรือถ้างานไม่มีจริงๆก็อาจจะตามสี่แยกอย่างเงี้ย ก็ปิดแอปไปก่อน <laughs> ปิดแอปไปก่อนแล้วก็ไปจอด เช่นก่อนถึงห้าง อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยก็เอาไปจอด ตามปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็หาที่จอดไม่ต้องไปจอดอะไรที่มันใกล้เกินไปนะครับไปจอด ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองใหม่นะครับ น่าจะสนุกดีง่ายๆนะครับ แต่เรื่องของเงินก็มีคนบ่นเหมือนกันว่าเงินเข้าช้า แต่ว่าก็เงินเข้าปกติแหละ แต่ว่าตอนนี้ด้วยระบบหลังบ้านน่าจะยังไม่ work เท่าไหร่ แต่ไงก็รอแอดมินเขาทำงานกันเนาะ เรามี feedback อะไรก็ feedback ไปในกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Admin TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ